สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้พุธที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ GoldAround ก็ยังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับสามารถติดตามแล้วก็ร่วมให้กำลังใจพวกเราได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองของวันนะครับแต่ผมพูดคุยกับทางคุณเศรษฐวัชร์ พุทธทิพย์เทรดเดอร์ของบริษัทอินเตอร์โกลด์โกลด์เทรดครับมาดูแนวโน้มทิศทางการลงทุนทองคำในช่วงนี้ว่าจะเป็นยังไงครับหลังจากที่ราคาได้ rebound กลับมาปิดตลาดแดนบวกได้เมื่อคืนนี้นะครับแนวโน้มจะไปต่อหรือเปล่าหรือว่าจะลงพักฐานอีกรอบนึงตอนนี้มีปัจจัยอะไรต้องติดตามบ้างและเราควรจะวางแผนการลงทุนกันยังไงดีพูดคุยกับทางคุณเศรษฐวัชร์เลยครับสวัสดีครับคุณเศรษฐวัชร์ครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่มครับ
เมื่อวานทองคำฟื้นตัวกลับมาได้นะครับไปต่อเลยป่ะครับ
อ๋อผมว่าผมว่ายังนะเพราะว่าเพราะว่าเขายังไม่สามารถแบบยืนเหนือประมาณ
อืม
สามพันยี่สิบห้า หรือ สามพันยี่สิบ เหรียญได้นะครับ
อืม
คือตรงเนี้ยมันเป็นมันยังเป็นอ่าเทรนขาลงแบบเขาเรียกว่าทำ lower low อยู่นะครับ
อืม
ซึ่งก็เอาเป็นว่าสำหรับใครที่แช่งลงเนี่ย
อืม
อันนี้ถือว่า
<chuckles> ครับ
น่าจะเป็นโอกาสเกือบครั้งที่ท้ายแล้วมั้งครับ <laughs> คืออันนี้ถ้าวันนี้นะครับ
<chuckles> ครับ
หรือว่าถ้าวันนี้เนี่ยราคาเนี่ยกลับไปยืน สามพันยี่สิบห้า เหรียญได้นะครับ หรือ สามพันสามสิบ
อืม
ขึ้นไปเนี่ย ผมมองว่าน่าจะทำ all time high นะครับ แต่ว่า
อืม
ถ้าสำหรับวันนี้เนี่ยเขาเริ่มกดดันลงได้นะครับ โดยเฉพาะถ้ากลับไปประมาณ สามพัน เหรียญอีกครั้ง
อืม
แล้วที่จริงเนี่ยดูจากกราฟแบบนี้แล้วเนี่ย มีโอกาสสูงมากนะครับ ที่เราอาจจะเห็นการหลุด สามพัน เหรียญได้
อืมอืม
นะครับ ในในสัปดาห์นี้นะครับ
อือฮึ <coughs>
แต่แต่อันนี้ก็คือแบบคือเหมือนอารมณ์แบบให้กำลังใจฝั่งกองแช่ง
อา <chuckles> ครับครับเพราะว่าจริงๆจริงๆมันมันก็เหวี่ยงอยู่พอสมควรนะคุณเศรษฐวัชร์ถูกป่ะตอนเนี้ย
นะครับ <laughs> เพราะจริงๆ ใช่ครับ
อือฮึ
อ่า แล้วอีกอย่างหนึ่งสัปดาห์นี้คือข่าวมันไม่ได้มีอะไรที่แบบ ถ้าเป็นข่าวในตารางมันก็ไม่มีอะไรที่พา
อืมอืม
ทองคำอะไรไปได้ มันน่าจะวิ่งด้วยปัจจัยทางเทคนิค หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือปัจจัยภายนอกพวกอ่าสงครามการค้านะครับ แล้วก็พวกการเจรจาสงครามล่าสุดเนี่ยที่เขาได้คุยกันวันที่
อืม
ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี่เอง
อืม
นะครับ มันจะเป็นพวกปัจจัยพวกนี้มากกว่านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือถ้าถามว่ากองแช่งเนี่ยมีโอกาสมากแค่ไหน ก็จะบอกตรงๆก็คือว่าสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าวันศุกร์ที่จะถึงนี้เนี่ยเขาไม่สามารถปิดติดลบได้ให้กราฟปลายสัปดาห์เป็นติดลบได้นะครับ ผมว่าก็
อืมไปต่อ
อืม มันยังไปต่อได้อยู่ คือหลายคนเนี่ย เห็นกราฟรายวันแบบอุ้ยแดงแดงแดงมาเขียวเมื่อวานอันนึงเนี่ย
ครับ
คือทุกคนเขามองว่าเอออย่างน้อยเป็นสัญญาณที่ดีในการเริ่มกลับตัว แต่ว่าถ้ามองในระดับรายสัปดาห์หรือรายเดือนที่วันจันทร์หน้าก็จะปิดเดือนแล้วเนี่ย ซึ่งรายเดือนเราก็เห็นอยู่นะครับ
อ่าอ่า
ว่าโอ้โหเขียวแบบ
เขียวเขียวจ๋าเลยเนาะ <chuckles>
เขียวแท่งแท่งใหญ่เลยนะครับ มันก็เลยแบบ
อืมอืม
ผมเลยบอกว่ากองแช่งเนี่ยอันนี้จะเป็นการแบบเบ็ดครั้งสุดท้ายแล้วแหละเพราะว่าคุณหนุ่มนึกภาพนะ
อืม
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ปิดเป็นสีเขียว แต่ว่าปิดแบบสีเขียวแบบ
ครับ
ปิดบวกแบบครึ่งๆกลางๆ
ครับๆ
อ่าไม่ได้ไม่ได้เต็มแท่งมาก
อา ๆ
ถ้าสัปดาห์นี้วันศุกร์นี้เนี่ยสามารถปิดแดงได้หรือทะลุ สามพัน เหรียญได้เนี่ยนะครับรายสัปดาห์มันจะเกิดสัญญาณกลับตัวและรายเดือนเนี่ยที่เห็นเขียวเต็มปัดๆเนี่ยถ้ามันทะลุ
อืม อืม
สามพัน เหรียญได้เนี่ยมันจะเป็นเขียวที่หรือการปิดบวกที่มันแบบเออมันไม่ได้แบบมีความรุนแรงมากนะครับแล้วพอเดือนหน้าเดือนหน้าเนี่ยต้นเดือนถ้าเป็น
กลางๆอืมอือฮึ
scenario ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยต้นเดือนเนี่ยมันอาจจะพักย่อได้แรงได้แล้วมันจะเป็นโอกาสสำหรับคนที่รอซื้ออยู่ในราคาที่แบบโอเคนะครับอันเนี้ยก็คือผมว่ามันก็ดีสำหรับทุกคนแหละถ้ามันแบบถ้ามันจะร่วงหรือจะหลุดอะไรไปถ้าผมเชื่อว่าหลายท่านที่ซื้อ
อือฮึ อือฮึ อืม
สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย สี่หมื่นแปดพันขึ้นไปหรือถ้าเป็นราคาสปอตเหนือ
อืม
สามพัน เหรียญขึ้นไปเนี่ยผมว่าหลายท่านเนี่ยมีความแบบเอามันน่ะ <laughs> คือคือแบบซื้อเอามันแล้วเราเชื่อว่าทุกท่านน่ะคือไม่ได้กดเต็ม
อืม เข้าใจ
all in อยู่แล้ว
ๆ ครับ
คือกดกดเป็นระดับหนึ่งแล้วแบบคือด้วยความที่ภายในสามเดือนที่ผ่านมามันขึ้นมาโอ้โหเกือบจะห้าหมื่นแล้วเนี่ย
อืม
หลายคนมองว่าห้าหมื่นเนี่ยหายใจแบบครั้งสองครั้งเนี่ยเผลอถึงแล้ว
ใช่
คือพูดง่ายๆว่าใครซื้อราคานี้เนี่ยคือแบบลุ้นห้าหมื่นนี่คือแบบคือชิลมากอะทั้งที่ผมอะเหมือนแบบบอกว่าเอ้ยนะตอนนี้เนี่ยถ้าซื้อ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ
อืม
ไปขายห้าหมื่นถ้าเป้าของคุณแค่ห้าหมื่นนะคุณได้ประมาณ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์
ใช่
แต่ถ้าคุณเอาเงินจำนวนเดียวกันเนี่ยไปฝากประจำบ้านเราเลยนะเงียบง่ายๆง่อยๆเลย
อืม อือฮึๆ ๆ ๆ
คุณได้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์นิดๆแล้วก็ถ้าโดน
แต่แต่ความเสี่ยงน้อยกว่า
ใช่แบบถ้าไม่มีความเสี่ยงเลยแล้วก็ถ้าหักเรื่องภาษีไปอาจจะเหลือประมาณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดเจ็ด
อือฮึ
อะไรอย่างนี้
อืม
ประมาณนี้แต่ก็คือมันก็แบบถ้าถ้ามันเป็นราคา สี่หมื่นสี่ สี่หมื่นห้า เนี่ยโอ้โหอันนี้ยังไงก็ทองอยู่แล้ว
อืม
แต่พอมันเป็นอย่างเงี้ยคือเรามีทางเลือกอันนี้คือฝากเงินบาทนะครับอ่า
อืม ๆ
อันนี้ยังไม่รวมที่ถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยเราฝากดอลลาร์ได้อีกอันหนึ่งซึ่งดอลลาร์เนี่ยได้
ครับ
สี่จุดห้า สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งค่อนข้างเยอะมากอันนี้จะเยอะกว่าทองคำเลยดังนั้นก็เลยบอกว่าถ้าใครที่เป้าคือ
อืม
ห้าหมื่น เนี่ยคือการซื้อบริเวณตรงนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้แบบคุ้มค่าหรือมีคุ้มเสี่ยงขนาดนั้น
อือฮึ
นะครับแต่ถ้าคุณมองว่า ห้าหมื่น มันก็เป็นแค่ตัวเลขที่เราอุปโลกกันขึ้นมา
อืม
ในทางทองคำแท่งซึ่งในความทองคำเมืองนอกมันไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรอยู่แล้วอยู่ที่ประมาณแบบ
ครับ
สามพันหนึ่งร้อยบวกๆเล็กๆน้อยๆคือมันไม่ได้เป็นแนวต้านสำคัญอะไรอยู่แล้วเพราะ
ครับ
สามพัน
อือฮึ
เหรียญก็ทะลุมาแล้วถูกไหมครับ
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ย ห้าหมื่น เนี่ยเผลอๆมาจริงอาจจะเป็น ห้าหมื่นหนึ่ง ห้าหมื่นสอง หรือ ห้าหมื่นสาม ก็ได้ถ้าคุณมองเป้าระยะยาวแบบนั้นน่ะคุณ take action สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยได้ชิวๆนะครับหรือแต่ว่าเนี่ยพอพูดแบบนี้แล้วพอทุกคนพอตอนนั้นได้ซาวเสียงในรายการเนี่ยปรากฏว่าเมื่อเทียบกันขนาดนี้ความเสี่ยงมีทุกคนก็ยังซื้อทองอยู่ดีคุณ
อืม อือฮึ ครับ อือฮึ ซื้อทองอยู่ ครับเข้าใจ
เออเพราะว่าหนึ่งเนี่ยคือถ้าเราบอกว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราห้าหมื่นเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าตอนประมาณสี่หมื่นต้นๆเนี่ยทุกคนมองเป้ากันแบบสองถึงสามปีประมาณนี้
อาเข้าใจครับ เข้าใจ
อ่าห้าหมื่นปรากฏว่า
เป็น Long term เลยนะ ห้าหมื่น เนี่ย คือ Long term เลยนะ
ใช่ ใช่สามเดือนปุ๊บ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย ทุกคนเลยมองว่าสัปดาห์หน้าก็เผื่อ
อืม
ห้าหมื่น ได้สองสัปดาห์สามสัปดาห์เดือนนึงสองเดือน ห้าหมื่น ได้พอทุกคนมองว่าความเร็วของการขึ้นระดับนี้เนี่ยมันสามารถไปแตะ
อืม
ห้าหมื่น ได้ทันทีเนี่ยทุกคนพร้อมที่จะแบบเอามันน่ะซื้อเอามันเลย
อืม เข้าใจ
สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย ทั้งที่แบบตอนแรกอะคนจะขายกันนะครับอันนี้โฟโฟของร้านทองนะ
อืมๆ ครับ
สี่หมื่นแปดพัน เนี่ยโอเคคนขายกันพอสี่หมื่นแปดพันห้าร้อย
ๆอืม
มาคนไม่แบบไม่มีของขายแล้ว
อา
พอแค่ย่อมานะคุณหนุ่ม สองสามร้อย บาทอะคนซื้อตึมเลย
ซื้อ ครับ อือฮึ
สี่หมื่นแปดพัน ต้นๆ สี่หมื่นแปดพัน สองร้อย สามร้อย เนี่ยคนซื้อตึมเลยเพราะคนแบบเหมือนอารมณ์แบบว่า
อืม
ตายแล้ว
อาเข้าใจ
เรา ออกไปตั้งแต่ สี่หมื่นแปดพัน หรือ สี่หมื่นเจ็ดพัน ไปปลายแล้วเออขายหมูไปแล้วแล้วดูแบบโอ้โหสถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศการเจรจาเนี่ยคุยกันแล้วนะแต่ระหว่างคุยก็ยังบึ้มบั้มกันอยู่มันดูไม่ค่อยดีเลยนะครับ
ขายหมูไปแล้วอืม อืมอืม อืม ครับ
สงครามการค้าก็แบบกำแพงภาษีก็มาเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีการผ่อนปลนและทำให้ตัวทองคำเนี่ยมันมันดูแบบไม่ค่อยสตรองเท่าไหร่เร็วๆนี้เมื่อทำกับคำพูดแต่คือผมก็จะบอกว่า
อืม ๆ ครับ อือฮึ
ถ้าคุณเข้าใจว่าสตอรี่ในการขึ้นมาตลอดสามเดือนนี้มันเป็นปัจจัยด้านการเมือง
ครับ
ระหว่างประเทศ
อืม
พอเป็นเรื่องการเมืองอะคุณหนุ่ม
มันพลิกได้
คำพูดคำพูดคำจาเพียงแค่วันสองวัน
ครับครับ
ในวันเดียวเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงพลิก
อืม
จากมือเป็นแบบอีกฝ่าฝ่ามือได้เลยถูกไหมฮะ
อืม ๆ
ก็คืออยากให้ทุกคนน่ะผมบอกเลยว่าคุณเบสคุณซื้อได้คุณเอามันได้แต่แค่อยากให้รู้ความเสี่ยงไว้เสมอว่า
ครับ
มันสามารถวันใดวันหนึ่งเนี่ยพอมันขึ้นด้วยความที่แบบ เป็นการเมืองอ่ะมันก็สามารถจบด้วยการเมืองที่คุยกันได้แป๊บเดียวได้เหมือนกันดังนั้นคุณก็มีความเสี่ยงแต่ผมก็เลยบอกว่าแต่ด้วยความเสี่ยงประมาณนี้เนี่ยที่แค่การเมืองกับปัจจัยพื้นฐานที่ว่า
อืม ใช่
เอ้ยเงินเฟ้อก็จะแดดูสูงขึ้นปัจจัยด้านเศรษฐกิจถดถอยก็อาจจะมีอ่าหลายๆอย่างเนี่ย
อือฮึ อืม
นะครับผมบอกว่ามันก็เบสได้นะครับแต่เพียงแค่อยากให้คุณรู้ไว้ว่าเออเนี่ยที่คุณเบสตอนเนี้ยมันมีความเสี่ยงอยู่นะถ้าคุณรับตรงนี้ได้นะซื้อได้ทุกราคาคุณหนุ่มผมไม่ไม่ไม่ขัดไม่ขัดศรัทธาอยู่แล้วเพราะว่า
ครับ <chuckles> ครับ อาไม่ <unintelligible> อยู่แล้ว อืม
เพราะว่า <laughs> เราก็เห็นอยู่นะว่า
ครับ ๆ
โอ้โหทองมันอะไรจะขนาดนั้นนะครับคือพูดตรงว่านักวิเคราะห์จริงก็ไม่ไม่สามารถรู้ได้หรอกว่า
อืม มันจะมาขนาดนี้นะ
ความเร็วใช่มันจะมาขนาดนี้คือเราอ่ะเราเห็นว่าเป็นไปได้สูงที่จะมาขนาดนี้
อืม
แต่ถ้าในกรอบในสามเดือนที่ผ่านมาเราผมเชื่อว่าหลายคนไม่ได้คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ครับคุณหนุ่ม
อือฮึ
อืม
มันมัน มันมีอะไรอยู่เบื้องหลังเปล่าคุณเศรษฐวัชร์ ในมุมมองคุณเศรษฐวัชร์ว่าทำไมมันขึ้นมาได้เยอะขนาดนี้ โอเค ใน ใน ในทางเทคนิคเนาะ มัน มัน มันถือว่ามัน มันน่ากลัวนะ มันขึ้นมา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ต้นปีนี้ถือว่าเป็นการขึ้นที่เร็วมากเลยนะ ถูกไหมคุณเศรษฐวัชร์ โดยไม่มีการพักแรงๆเลยอะไรทำนองอย่างเงี้ย เออ คุณเศรษฐวัชร์มอง มองเบื้องหลังในการขึ้นมาครั้งนี้ยังไงบ้างอะ กังวลเรื่องเศรษฐกิจสหรัฐจะ จะ crash จะอะไรเปล่า หรือว่าไงดีครับ
ครับไอ้ตรงตรงนั้นน่ะมันมันมีส่วนอยู่แล้วครับด้วยความที่คือเราก็เห็นนโยบายของทรัมป์อยู่ว่า
อือฮึ
โดยปกติเนี่ยถ้าเป็นสมัยอเมริกาก่อนๆนะ เขาก็แค่ขยายเพดานหนี้แล้วก็กู้ต่อเรื่อยๆนะครับแต่คุณคุณเห็นว่ายุคทรัมป์อ่ะเขาเลือกที่จะลดต้นทุนแบบลดต้นทุนง่ายๆเลยลดคนออก
อา <chuckles> ใช่ ๆ ๆ อืม ครับ อืม
ลดข้าราชการออกอ่ะแสดงว่าคือสหรัฐตอนนี้มันก็เห็นชัดอยู่แล้วว่าเขาเลือกนโยบายรัดเข็มขัด
อืม
แสดงว่ามันก็ต้องมันก็ต้องเห็นบางอย่างว่าคือมันน่าจะอยู่ในอาการที่ค่อนข้างหนักนะครับแล้วพอแบบไม่เร็วๆนี่เองนะครับสกอตต์เบสเซนนะครับรัฐมนตรีการคลังเขาก็ออกมายอมรับเองว่าที่จริงแล้วเนี่ยเราอ่ะจะเข้าใกล้สู่
อืม อืม ๆ
financial crisis นะแต่ว่า
อืม
ด้วยความที่เราเรารัฐบาลเราเล็งเห็นตรงนี้เราพยายามแก้ตรงนี้อย่างเต็มที่นะครับแต่ว่า
อืม
financial crisis เนี่ยอาจจะไม่เกิดแต่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยบอกเลยว่าจะเกิดแน่นอนนะเพียงแต่ว่า
ต้องเกิด อืมอืม
ให้ทุกคนเนี่ยรับตรงนี้ไว้ว่ามันพอเป็นเช่นนั้นน่ะเนี่ยเราพยายามจะทำทุกวิถีทางแล้ว นะครับอะไรประมาณนั้นคือเขาก็ยอมรับมาแบบโดยตรงเลยนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้มันก็คนก็แบบเหมือนอาจจะรู้เล็กๆน้อยๆเนี่ยก็เทขายหุ้นอะไรมาเรียบร้อยแล้ว
อือฮึ อือฮึ อืม
นะครับก็คืออันนี้เป็นส่วนหนึ่งคือพูดง่ายว่าเราเราที่หรือผมเองเนี่ยอาจจะประเมิน ความกังวลต่ำไปหน่อย
อะฮะ
นะครับทางด้านหลายๆอย่างนะครับก็เลยทำให้ ทำให้ถ้าเป็นแบบโดยปกติแล้วเนี่ยคือคนก็ไม่ได้มองขนาดนี้แต่ว่าถ้าเป็นพวกที่ที่ซื้อมาโดยตลอดอย่างเช่นกองทุนเนี่ยผมว่าเขาเล็งเห็นความเสี่ยงตรงนี้ค่อนข้างสูงมาก
อา อืม
เราก็เลยจะเห็นว่าในช่วงประมาณ ประมาณธันวาหรือมกราเนี่ยด้วยความที่ตัวเลขมันเพิ่งออกมานะครับเราก็รู้ว่าทองมันขาดตลาด
อืม อืม
นะครับอันนี้ก็แบบแบบในๆมาที่เราอาจจะได้เห็นเห็นเห็นข่าวเห็นอะไรที่เป็นแบบคอนเทนต์ว่าเออเนี่ยทองเขาไล่ซื้อทอง physical กัน
อาใช่ๆ ๆอือฮึ
นะครับก็เลยมีการแบบมันจะมีช่วงหนึ่งที่นะตอนนั้นนี่ผมบอกเลยตลาดทองปั่นป่วนมาก
อา
spread spread ในการเทรดทองคำเนี่ยโอ้โหขึ้นไปแบบ
ว่างอืม
เป็นเหรียญเลยนะครับคือหลายหลายคนที่อาจจะไม่ได้อยู่ในแบบที่เป็นตลาดที่แบบ
อา ๆๆ Trader
อ่าที่แบบรับของได้เงี้ยอาจจะไม่เห็นภาพพอคุณเล่นอาจจะเล่นโบกนู่นนี่นั่นเนี่ย
อือ ๆๆ
spread จะต่ำแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นคนที่รับส่งของอย่างเช่นเราเราเนี่ยโอ้โหเราเห็นเลยว่าหนึ่ง
อือ ๆ ๆ อืม
spread กว้าง
พรีเมียมเยอะ
สอง ดอกเบี้ยทอง
อา
ถูกโดนโดนทางแบบฉีกมากเลยอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ๆ
คือพูดง่ายว่ามันมีการแบบมี demand ในการที่จะนำเข้าเยอะมากซื้อเยอะมากแต่ของไม่มีพอของไม่มีราคาก็ดัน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 แบบเนี้ย
ต้องการอืม อือฮึ อืม
คือผมว่าตรงเนี้ย มันคือหลายหลายที่แหละน่าจะเป็นสถาบันใหญ่ๆด้วยซ้ำอ่ะคือเขาไล่ซื้อมาอย่างต่อเนื่องเลยพอประเมินความเสี่ยงประมาณนี้แหละว่า
ครับ อืม
จะถืออะไรอ่ะหุ้นเหรอหุ้นหุ้นสหรัฐเหรอหุ้นสหรัฐโอ้โหเป็นปัญหาอยู่ทำไม่รู้จะยังไง
อืม ครับ ครับ
ดอลลาร์จะถือดอลลาร์ก็ไม่ได้เพราะว่าศึกรอบด้านเขาเป็นตัวปัญหาอยู่มันก็เหลือแค่ทองคำที่เป็นสินทรัพย์แค่นั้นเอง
อืม อือฮึ อือฮึ
นะครับมันก็เลยแบบเขาเรียกว่ามันก็ไล่มาอย่างที่เห็นแต่เราก็พูดในอดีตแล้วเนาะถามว่า
อือ ๆ ๆ ๆ
ในอนาคตหลังจากนี้เนี่ยมันจะยังไงก็คือเราก็อย่างแค่บอกว่า ถ้าในทางด้านเทคนิคอะเวลาที่ทะลุ สามพัน เหรียญระดับนี้มาแล้วเนี่ยคือเป้ามันก็เป้ามันไปได้ไกลมากคุณหนุ่ม
อืม ครับ
อย่างน้อยคือ สามพันห้าร้อย เนี่ยคือเป้าต่อไปแล้วก็อย่างถ้าขำๆเลยก็ทุกหนึ่งร้อยเหรียญเรื่อยๆเหมือนเดิมเลยโซนเหมือนเดิมเลยทะลุ
อืม
สามพัน เจอ สามพันหนึ่งร้อย หรือทะลุ สามพัน ลงมาเนี่ยก็เจอ สองพันเก้าร้อย เหรียญคือพูดง่ายว่าขึ้นก็ขึ้นได้ไปเรื่อยๆลงก็ลงทีได้เป็นร้อยเหรียญเหมือนกันนะครับดังนั้นก็
อืม อือฮึ อือฮึ
ก็ลองลองพิจารณาตรงนี้ดูแต่ข้อข้อดีของทองคำแท่งเนี่ยคือคุณสังเกตว่าตั้งแต่ สามพันสี่สิบ สามพันห้าสิบ ที่ผ่านมาเนี่ยโดนตบลงมา สามพัน เหรียญเนี่ยทองคำแท่งลง
อืม
สองสามร้อย
น้อยมาก
บาท
ครับ ๆลงน้อยอืม
ใช่ คือคือคนที่จะเบสทองคำแท่งอ่ะผมเลยไม่ค่อยกังวลเขามากเท่าไหร่เพราะว่าถ้าคุณเบสไปนะหรือถ้ามันหลุด สามพัน เหรียญไวๆจริงๆอ่ะราคาจะลงไม่เยอะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ต้นๆหรือ สี่หมื่นเจ็ดพัน ปลายๆ
อืมอืม
แล้วถ้าคุณซื้อแถว สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย อ่ะแล้วคุณแบบมองว่าเอาตายแล้วหลุด สามพัน หรือไป สองพันเก้าร้อย อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยคุณคัดลอสได้ในราคาที่แบบไม่แพง
อา เข้าใจครับ
อ่าแต่อีกอย่างหนึ่งถ้าคุณไม่คัดก็ได้เพราะว่าเอาจริงแล้วเนี่ยถ้าคนมีสายป่านยาวๆเงินเย็นๆเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าการที่ถือทองคำแท่งไปเรื่อยๆเนี่ยคุณก็แค่รอเวลาเดี๋ยวมันก็มา
อืมอืม
เดี๋ยวมันก็กำไรเดี๋ยวมันก็หลุดดอยเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าใครแบบเบสเอามันถามว่ามี
อืม
buffer ไหมมีครับเพราะว่าตอนนี้ถ้ากลับไปดูค่าเงินบาทเนี่ยคุณจะเห็นว่าเกาะอยู่ที่
อืม
สามสิบสามจุดห้า กับ สามสิบสี่ เนี่ยมาสามเดือนแล้วน่ารักมาก
อืมอือ ๆๆ อืม
แต่แล้วถ้าบังเอิญเนี่ยถ้าทองมันร่วงเนี่ยมันจะน่าจะร่วงด้วยดอลลาร์อยู่ถ้าร่วงด้วยดอลลาร์เดี๋ยวเดี๋ยวบาทจะไปสามห้าสามหก
ครับ จะไปตาย อืม ๆ เข้าใจครับ
ใช่พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างถ่วงดุลกันทองคำแท่งนะครับก็เลยมองว่าเออจังหวะนี้ถ้าคุณมองประเมินนะความเสี่ยงด้านการเมืองยังมีอยู่นะครับราคา
อือฮึ ครับ อือฮึ อืม
เหนือ สามพัน เหรียญเนี่ยมันไปได้เรื่อยๆ สามพันหนึ่ง สามพันสอง สามพันสาม
อือฮึ
หรือ ห้าหมื่น เนี่ยมันก็เป็นแค่แบบปากซอยมันอาจจะเป็น ห้าหมื่นหนึ่ง ห้าหมื่นสอง ห้าหมื่นสาม คุณมองไกลขนาดนั้นนะครับ
อืม อืม
คุณซื้อได้
อืม
นะครับแล้วก็คุณซื้อได้แต่ถ้าคุณซื้อด้วยแบบความเร็วนะคุณก็ต้องมอนิเตอร์นิดนึงเพราะต้องบอกว่าช่วงเนี่ยปลายเดือนนี้กับเมษาเนี่ยมันจะเป็นจุดค่อนข้าง
อือ ๆๆ
peak ละ
อืมๆ
นโยบายของทรัมป์เริ่มกลับเข้ามาสภาคองเกรสเริ่มมาคุยแล้วนะครับการเจรจาสงครามก็น่าจะเร็วๆนี้แหละผมว่าน่าจะอาทิตย์หน้าไม่เกินนะครับที่เราจะได้เห็นภาพรวมมากขึ้น
อืม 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 อืม
สงครามการค้าเราก็เห็นว่ามีการผ่อนปลนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ๆ
คือผมก็มองว่าพอเป็นพอเป็นเช่นนั้นเนี่ยนะครับคุณก็สามารถตัดได้นะครับแต่ว่า
อืม ๆ
ทุกอย่างเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้ภายในวันสองวัน
อืม อืม
คุณเลยต้องอาจจะต้องตามนิดนึงนะครับอาจจะไม่ใช่แบบซื้อแล้วปล่อยยกเว้นคุณมองไกลจริงๆคุณถือยาวนะซื้อแล้วปล่อยได้แต่คุณมาเอามันเนี่ยคุณต้องมอนิเตอร์นิดนึงในช่วงนี้
อืม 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 ผมว่าผมว่ามันต้องแบ่งเป็นระหว่างเทรดเดอร์กับ Investor มากกว่าไหมคุณเศรษฐวัชร์ถูกเปล่า ถ้า Investor ลงทุนยาวๆเนี่ยเขาไม่ต้องกังวลอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ
เท่าไรย่อเขาก็ซื้อย่อก็ซื้อสะสมก็บริหารพอร์ตใหญ่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่พวกของเทรดเดอร์เองที่ต้องการ cash flow รายวันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องแบบเสี่ยงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าราคามันก็มาระดับหนึ่งแล้วเลยเนาะถูกเปล่า
ใช่ครับแต่คือมันก็เหวี่ยงพอเหวี่ยงแรงเนี่ยเทรดเดอร์ก็ชอบแต่บางที
อือฮึ <laughs> ใช่ใช่
บางทีเทรดเดอร์หลายคนก็คือแบบเขาเรียกอะไรตัวเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร
ๆ อืม <chuckles> ถูกต้อง
<laughs> คือมันณตอนเนี้ยพอราคาณตอนนี้มาโอ้โหคุณมันมันมีหลายความรู้สึกคุณหนุ่มแบบเฮ้ยจะตกรถเปล่าวะ
ๆอืม
เออซื้อไปมันแพงไปเปล่าซื้อไปจะติดดอยเปล่าแต่แบบคือคือกระแสมันแรงมากจนบางทีแบบบางทีเราก็มัวเมาไปอ่ะผมผมเชื่อว่าหลายคนนะเป็นอย่างนั้นก็คือแบบตายแล้วจะไปไปซื้อหุ้นไทยตอนนี้โอ้ย
อืม อา อา ๆ ๆ
ยังไม่ได้แบบหลายตัวก็แบบไม่ดูแบบ
อืม
คือตอนนี้ทองคำ story มันมาก็เลยอยากจะเกาะกระแสไปอะไรประมาณนั้นแต่แต่คืออยากให้จะรู้ไว้เสมอว่า
อืม อืมๆ
โอเคเนี่ยความเสี่ยงมันมีนะทุกท่านก็ ลองดูนะครับถ้าประเมินได้เอามันสนุกได้ผมว่ามันชิวๆอยู่แล้วแหละคุณหนุ่มนะ
อืม ๆ อา เข้าใจครับ
ซื้อตรงนี้ตีเป็นแปดห้าร้อยถ้าถ้าเป็นเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เวลาลงมาจริงอ่ะน้อยมากนะครับโดนหนึ่งเปอร์เซ็นต์นิด
ใช่ๆ มันฐานมันฐานมันใหญ่แล้วไงคุณเศรษฐวัฒน์
ห้าร้อยบาท
ถูกเปล่า?
ใช่คือมันแบบมันไม่ได้โดนหนักข้ออะไรอ่ะถ้าคุณถ้าคุณมองว่าแบบคุณจะ
เออ
bet อ่ะอ่าคนท่านรับความเสี่ยงได้จัดไปเลยครับ
อืมๆ
story มันมีแต่ก็เออ
มันมันไม่ใช่ สองหมื่นสามพัน แล้วไงคุณเศรษฐวัฒน์ มันเป็น สี่หมื่นแปดพัน แล้วไง ถูกเปล่า ถ้ามันลงมาแค่ สองสามร้อย มันนิดหน่อยมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ย ถูกเปล่า?
ใช่ครับเมื่อแบบเมื่อเทียบกับสินทรัพย์อื่นที่โอเคแหละความเสี่ยงแบบโอ้โหเราไม่รู้เนาะอันนี้
อืม
ยิ่งหุ้นยิ่งอะไรมันมันสามารถลงได้มากกว่านั้นเยอะในเรื่องของเรื่องดอดาวอะไรเงี้ยครับก็เลยมองว่าเออถ้าคุณคิดอะไรไม่ออกนะครับก็ทองคำแท่งก็เป็นคำตอบแหละแต่ก็ถ้าแบบกระจายหน่อยแบบพื้นฐานเลยเงินฝากนะครับไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์หรือเงินบาทเนี่ยก็น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งสายแช่งอันนี้แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ
อื อ ๆ ๆ ๆ อืม อืม อืม
ระหว่าง short ทองทิ้งนะครับกับซื้อดอลลาร์เนี่ยผมเน้นผมค่อนข้าง
อืม ซื้อดอลลาร์เนาะ
เชียร์ไปทางดอลลาร์มากกว่านะครับหนึ่งเนี่ยไม่ว่าคุณจะซื้อ
อืม
future ซื้อ spot หรืออะไรเนี่ยคุณจะได้ดอกเบี้ยมาช่วยหรือคุณจะฝากอะไรเนี่ยคุณอาจจะต้องดอกเบี้ยมาช่วยแต่ว่าถ้าคุณ
อืม
short ทองคำเนี่ย story บอกตรงทองขึ้นบาทอ่อนได้เราก็เห็น
อาใช่
ทองขึ้นดอลลาร์แข็งเราเราก็มีโอกาสเห็นเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยฝั่ง
อืม
short เนี่ยนะครับมันอาจจะค่อนข้างเสี่ยงนิดนึงนะครับในสถานการณ์แบบนี้อาจจะต้องหลุด
อืม
สามพัน ก่อนแล้วคุณค่อยตามอันนี้จะง่ายกว่าแต่คุณมาเล่นแบบนี้โอเคคุณอาจจะได้แบบ
อืม อืม
gap ที่ค่อนข้างเยอะแต่คือมันมันก็อย่างที่บอก
อืม
upside มันก็มันก็ไม่มีเพดานแล้ว
ไม่อา เข้าใจครับ อือฮึ
อืมดังนั้นเนี่ยครับประมาณนะครับ
คุณสิ อืม ครับ ครับ ผมจะถาม ซึ่งคุณเศรษฐวัฒน์มุมมอง สอง เมษายนนี้ยังไงบ้างอะ จะรุนแรงไหม เอ่อ Trade War
อะไรนะฮะ
สอง เมษายนเนี่ย ที่ทรัมป์จะเริ่มเก็บภาษีศุลกากรตอบโต้เนี่ย คิดว่าสถานการณ์จะรุนแรงไหม ในมุมมองคุณเศรษฐวัฒน์
คือมันก็พูดยากคุณหนุ่มเพราะว่าคือตอนแรกมันจะทำตั้งแต่เดือนนี้แล้วแล้วเขาก็สามารถเลื่อนไปตรงนั้นได้
อืม
คือมันก็ไม่แน่ว่าเขาจะอาจจะดิวกันแล้วหรือแบบ หรือจะคุยกันอะไรยังไงอย่างเงี้ย อันนี้ผมก็ตอบตอบไม่ได้
อืม ตอบยากเหมือนกันเนาะ
แต่ผมแต่ผมอ่ะอาจจะมองว่าเป็นในแง่ที่ลบกับทองแล้วกัน เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยตั้งแต่ทำเข้ามามกรากว่า ทุกคนเก่งเรื่องตรงเนี้ยเหมือนเล่นเรื่องเนี้ยมานานมากแล้ว
อืม <chuckles> เออเข้าใจ
คือแคนาดุงแคนาคือเขาเล่นมาเยอะแล้วแล้วคือถ้ามันไม่ได้ยกระดับไปมากกว่านี้คือคนก็เป็นข่าวเก่าๆแล้วไง
ครับ อืม อา เหมือนสงเหมือนเหมือนสงครามใช่ไหม
นึกออกไหมครับคุณหนุ่ม
เหมือนสงครามที่ โอ้ สู้รบกันมานานแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
ใช
ก็จะไม่จะ
่
มันจะ มันก็จะผ่อนปรน มันก็จะไม่รุนแรงเหมือนแรก
คือ
ๆ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมคือถึงแม้ว่าภาพอาจจะขึ้นภาษีนะ
อืม
ขึ้นภาษีก็เหมือนเดิมด้วยแต่คือเราก็ต้องรับรู้ไว้ว่าทองอ่ะมันอาจจะรับข่าวนี้มาตั้งแต่กุมภามีนาแล้วแล้วพอมาอีกทีนึงเนี่ยมันอาจจะแบบโอเคมันอาจจะไม่รุนแรงเหมือนเหมือนตอนที่เราได้ยินแรกๆอ่ะนะครับอืมอันนี้เคยเลยเลยมองว่าสำหรับส่วนตัวผมก็มองไม่ได้บวกเท่าไหร่สำหรับตัวทองนะครับ
ครับ อืม อืม ๆเข้าใจ อืม ผมว่าผมว่า ผมว่ามันต้องขึ้นอะนะ เพราะว่า โอ้ ทรัมป์ก็คงไม่อยากจะเสียหน้าอยู่แล้ว เพราะเขาประกาศแล้วว่าเขาจะเล่นนะ ถูกเปล่า แต่ว่า เอ่อ ความ ความ aggressive ความรุนแรงมันจะมาก มากเหมือนที่แบบตอนเขาประกาศแรก ๆ หรือเปล่าว่า เขาจะเดินหน้าเก็บทุกประเทศที่เก็บภาษีกับสหรัฐ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบ เออ ผ่อนปรนเจรจาจะเก็บบ้าง อะ เก็บ แต่ว่าอาจจะไม่เต็ม max เท่าเหมือนตอนแรก
อืม
อะไรอย่างงี้ เป็นไปได้ไหม?
อืมก็เหมือนพ่อค้าคุณคุณหนุ่มคือทรัมป์มันทรัมป์เขาคือพ่อค้าเวลาแบบ
<chuckles> ครับครับ เออพ่อค้าอืม ๆ
เวลาเขาไปต่อแบบไปซื้อของเนี่ยเขาก็ต่อสุดอะจากร้อยเขาบอก
อาเข้าใจ
เหลือยี่สิบบาทได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วคนไอคนนั้นก็บอกหูต่อนี้
อาๆไม่ได้ <laughs>
ไร้มารยาทด่ากันยับเลยแต่แบบพอพอมันลงมายี่สิบแล้วอะ
อืม
ดังนั้นน่ะไอคนสมมติเขาอยากจะขายพ่อค้าไอคนก็อยากจะขายก็อ่ะ
อืม
เหลือห้าสิบก็ได้คือถามเขาเป็นแนวนั้นไง
อาโอเค อา
ไม่ใช่แบบอ่ะถามบอกเหลือแปดสิบอย่างเงี้ยเขาบอกอ้าวเก้าสิบละกันคือถามเขาต่อสุดเลยไง
ๆ อาๆ
คือด้วยความที่เป็นสายเขามันก็เลยแบบคือเราก็รู้อยู่ว่าเนี่ยเขาก็ไปสุดพอไปสุดปั๊บไอ้ไอ้แกประหว่างนั้นน่ะ
อืม
เขาก็ได้หมด
อือ ๆ ๆ
อ่าอันนี้ก็ต้องดูว่าเป็นยังไงแต่
ครับๆ
ตามนั้นแหละคุณหนุ่ม
โอเค
อืม
อย่างงี้กลยุทธ์การลงทุนทาง อินเตอร์โกลด์ แนะนำไงดีครับช่วงนี้ ครับ
ก็อย่างที่บอกคือห้าหมื่นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่จุดหยุดถ้าใครแบบบอกว่าเอ้ยลงทุนมาจากลงทุนทองคำแท่งนะตอนนี้สายไปไหมไม่สายครับคือมันอยู่ที่เป้าหมายของคุณนะครับแล้วผมก็บอกเลยว่าห้าหมื่นเนี่ยคือเป็นเรื่องที่แบบคือมันมามันมาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าคุณมองเป้าแค่นั้นแล้วซื้อทองมาแล้วขายไปเนี่ยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เอาไปฝากประจำก็ได้ไม่มีความเสี่ยงนะครับถึงแม้จะได้ผลตอบแทนน้อยกว่าอืมแต่ถ้าคุณมองไกลกว่านั้นนะครับคุณต้องมองไกลกว่านั้นมากๆห้าหมื่นสองห้าหมื่นสามเนี่ยตรงนี้ซื้อได้
อืม อืม อือฮึ อืม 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 ถ้าจะซื้อถ้า อือฮึ อืม
นะครับประมาณนั้น
แล้วหรือว่าจะแนะนำว่า สี่ สักลงมาสัก สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่นแปดพันสองร้อย แล้วเขาซื้อน่าจะดีกว่าเปล่าครับคุณเศรษฐวัชร์
โอ้ซื้อถูกย่อมดีกว่าอยู่แล้วคุณหนุ่ม <laughs> ใช่ก็รอดูนะครับเพราะว่าสามมันสามพันเหรียญตอนนี้มันพยายามแบบสามพันเหรียญมันพยายามเทสหลายรอบอยู่นะเทสไปสองร่อบแล้วนะครับก็คือถ้ามันหลุดตรงเนี้ยคนก็พร้อมอยู่แล้วคนก็พร้อมจะเทอยู่แล้ว
<chuckles> ครับ อืมๆอะฮะ อืม ใช ใช่ อือฮึ
นะครับอืมมัน
Gold Gold spot Gold spot อยู่ฝั่งไหนดีกว่ากันอะครับ เอ่อ เด้ง sell หรือย่อ Buy
ฟังไหน แนวใกล้แนวต้านขายครับอยู่อยู่สองพันยี่สิบห้า
อ่า
สองพันสามสิบเหรียญนะครับขาย
อืมอือฮึ
เล่นแบบนี้ไปนะครับถ้ามันทะลุถ้าทะลุจริงๆนะทะลุสี่สิบสี่อ่ะคืออันเนี้ย all time high แน่นอน
อืม คือถ้าเกิดถ้าเกิดยืนได้ใช่ไหมถ้ายืนได้ใช่ไหม
แต่ถ้ายังไม่ทะลุนะ ใช่ครับถ้าหรือแค่มาชนอะไรเงี้ยแต่ผมเห็นแค่มันแค่สามห้ากว่าๆเองก็คือยังยังไม่ใช่เป้าหมายที่ผมมองว่าคนเขาจะมั่นใจว่าทองขึ้นขนาดนั้นอืมเพราะตอนนี้เทรน
อืม ต้องต้องต้องเท่าไหร่สี่สิบสี่ใช่ไหมคุณเสวัสดิ์
ประมาณสี่สี่สี่สิบขึ้นไปอะครับถ้าถ้าตรงเนี้ยก็คือดังนั้นถ้าใครจะ
อ่า
cut loss ใครจะเล่น short ทองก็พยายามตั้งไกลๆหน่อยละกันนะครับ
อืมอืมฮึอืม
ประมาณนั้นครับ
แล้วถ้าเกิดหลุดสามพันมองไกลแค่ไหนครับ
มองไกลเป้าแรกอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นะครับแต่ว่าคือพอเวลาหลุด
อือฮึ
สามพัน เนี่ยเราก็จะคิดง่ายๆก็คือหนึ่งร้อยเหรียญครับก็คือสองพันเก้าร้อย
อ๋อ โอเคครั้งครั้งรอบที่แล้วรอบที่แล้วลงมาแค่สองเก้าแปดศูนย์เนาะรอบที่แล้วแปดแปดแปดศูนย์เนาะแล้วก็เด้งกลับ
อ่าอะไรประมาณนั้น ใช่ ครับอ๋อแต่อันนั้นมันก่อนที่มันจะทะลุ สามพัน ไงอันนี้ไม่นับ
อ่าโอเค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 
ใช่พอพอทะลุ สามพัน ไปแล้วเนี่ยไอ้ตรงนั้นก็คือจะจะเบาแล้วเราจะไม่มองแล้วเออประมาณนั้นโอเคครับ
อืมอืม คือแล้วก็ทองไทยอะครับถ้าเกิดมันยืนสี่แปดห้าร้อยได้นี่สี่หมื่นเก้านี่มองข้ามได้เลยไหม
อ๋อมองข้ามนี่หมายถึงไงครับก็คือ
ไม่ไม่คือเป้าวางไปห้าหมื่นเลยป่ะถ้าเกิดว่าทะลุสี่หมื่นแปดห้าร้อยได้อะไรเงี้ย
โอ้ ตอนนี้ผมว่าหลายคนที่ซื้ออ่ะไม่ได้มอง สี่หมื่นเก้า หรอก
อ๋อมองห้าหมื่นไปแล้วนะมองห้าหมื่นไปแล้วนะ
มองห้าหมื่นแล้วก็อาจจะเล่นแบบอ่ะแบ่งมา ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เล่นรอบกำไรร้อยสองร้อยไปแต่คือลึกๆเนี่ยคือทุกคนเนี่ยพร้อมกระโจนอ่ะถ้าแบบ
อืม อืม
ถ้าถ้าสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยหรือแค่เอาง่ายๆว่าทองคำเมืองนอกมันยังทำ all time high เรื่อยๆอ่ะ
อืม
นะครับอันนี้ผมว่าคนกระโจนเข้าไปเพื่อหวังห้าหมื่นกันเยอะอยู่แล้วครับ
โอเคได้ครับขอบพระคุณครับคุณเศรษฐวัชร์ครับ
ประมาณนั้นครับคุณ โอเคครับขอบคุณครับคุณหนุ่ม
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณเศรษฐวัชร์ พุทธทิพย์เทรดเดอร์ของ อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด นะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้อย่างที่คุณเศรษฐวัชร์บอกครับแม้ว่าราคาจะ rebound กลับขึ้นมาได้แต่คุณเศรษฐวัชร์ก็มองว่าถ้ายังยืนเหนือ สามพันสี่สิบสี่ ดอลลาร์ไม่ได้โอกาสที่จะกลับขึ้นไปยังน้อยอยู่นะครับเพราะว่าราคาเองก็ยังมีแรงส่งอยู่จำกัดนะครับขณะเดียวกันทางฝั่งแนวรับเองเมื่อมาสุกราคาลงไปทดสอบ สามพัน ดอลลาร์เป็นการทดสอบมาสองครั้งแล้วนะครับถ้าเกิดว่ารอบนี้ยังลงไปต่อก็มีโอกาสหลุดได้มากเลยนะครับแล้วก็มองในรับถัดไปแถว สองเก้าหกห้า แล้วก็มีแนวโน้มอาจจะลงไปถึง สองเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับเพราะว่าถ้าเป็นการพักฐานใหญ่รอบการพักตัว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เป็นเรื่องที่เป็นไปได้แล้วครับขณะนี้ต้องติดตามเรื่องของสงครามการค้าวันที่สองเมษายนนี้นะครับที่สหรัฐจะใช้นโยบายภาษีศุลกากรตอบโต้นะครับซึ่งคุณเศรษฐวัชร์มองว่าไม่น่าจะรุนแรงนะครับเพราะว่าตอนนี้เองก็มีการเจรจากับหลายประเทศอยู่นะครับส่วนเรื่องของรัสเซียยูเครนเองก็มีการเจรจากันอยู่เช่นเดียวกันนะครับต้องมาดูว่าสุดท้ายแล้วจะจบลงยังไงนะครับซึ่งสองปัจจัยนี้ยังคงเป็นแรงหนุนกับราคาทองคำอยู่ด้วยนะครับต้องติดตามใกล้ชิดส่วนราคาทองคำไทยเองเงินบาทอ่อนค่ายังคงรับไว้นะครับราคา gold spot ลงก็ทองไทยก็ลงมาเยอะนะครับแถว สี่ หมื่นแปดพันหนึ่งร้อย สี่หมื่นแปดพันสองร้อย เป็นจุดเข้าซื้อนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าราคาจะไป ห้าหมื่น แล้วก็การเข้าแถว สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย สามารถรับความเสี่ยงได้ตรงนี้ก็ไม่ขาดศรัทธานะครับสามารถเข้ากันได้เลยแต่ก็ต้องดูเรื่องของอัตราผลตอบแทนกับความเสี่ยงด้วยละกันว่ามันคุ้มค่ากันหรือเปล่านะครับนี่คือข้อมูลที่คุณเศรษฐวัชร์ได้ฝากไว้นะครับยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแล้วก็วันนี้ก็คงลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ